ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับละครชื่อยาวเป็นแม่น้ำแยงซีเกียง กับละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ซึ่งวันนี้เราจะมาแอบส่องเวลาว่างของนักแสดงเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มที่คนแรกคุณหมอศตวรรษเวอร์ชันตาหยีตีเซอร์ ที่เห็นทีไรเนี่ยเจต้องบอกได้คำเดียวเลยว่าหัวใจมันกระสับกระส่ายจริงๆ เวลาว่างของคุณหมอนั้นก็คือการนอนค่ะ นอนแล้วก็นอนอย่างเดียว มาฟากนางเอกของเรากันบ้าง นี่ก็ใช้เวลาว่างระหว่างรอเข้าฉากได้คลาสสิกไม่เบา กับการกิน กิน แล้วก็กิน โอ้แม่เจ้า กินเก่งอะไรเบอร์นั้น
กินข้าวกินข้าว
นาเนี่ยนะ นาเนี่ยนะ
โห กินเก่งขนาดนี้เนี่ยสาวคิมก็เป็นสีสันของกองนี้เลยนะคะคุณ ยิ่งถ้าได้จับมือกับมะปรางเข้าแล้วแล้วก็ บอกเลยว่าฮาระเบิดระเบ้อ
สายนี่ว่าซีบอทิมกันอย่างนี้เบาๆ
อ๋อแล้วก็หันหน้าไปอย่างเงี้ย
เบาๆใช่แค่เอามุมข้างรับมุมข้างมุมข้าง จมูกต้องมาขมแมวจมูกขมแมวจมูกตามั่นใจ พอบอกจมูกเนี่ยทำไม่ได้จริงๆ
ถึงจะมอบเสียงหัวเราะให้ทีมงาน แต่สาวคิมเขาก็มีมุมน่าสงสารเหมือนกันนะคะ เพราะเจ้าตัวไลมาแรงในป่านี้ล่ะค่ะ กัดจนขาลาย เห็นแล้วเจ๊แอบสงสารสงสาร แต่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหมอที่จะมารักษางานนี้เนี่ย จะเป็นคุณหมอศตวรรษหรือว่าจะเป็นพี่หมอหมากปรินกันแน่
ตัวปึ่ง
ตัวปึ่ง
ปึ่งทะเลค่ะ
อีปึ่ง
โดนตลอดโดนทั้งวันเลยเนี่ยโดนจนขาลายหมดแล้ว
เพราะถ่ายละครที่นี่บางทีเล่นกับคิมอยู่เนี่ยอยู่ดีๆคิมก็จะสะดุ้งขึ้นมาแบบแล้วก็ไปเกาเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
ใช่
คือโดนกัดมันจะเจ็บมากเจ็บมากจริง
โดนกัด ทั้งกองโดนกัดหมดเลยขาลายกันหมดละ
อืม